ลองจินตนาการดู ก่อนจะมีโลก ก่อนจะมีดาว ก่อนจะมีแม้แต่ไอติมชาเขียว จักรวาลมันเคยเป็นยังไง คำตอบก็คือ มันว่างเปล่า ว่างแบบสุดๆ ไม่มีอะไรเลย นอกจากไคออส ใช่แล้ว ไคออส หรือ Chaos เทพเจ้าความวุ่นวาย ความว่างเปล่า ความไม่มีอะไรทั้งนั้น ไคออสไม่ได้หล่อ ไม่ได้มีกล้าม ไม่ได้ขี่ม้าบิน เพราะเขาไม่ใช่คน เขาคือพลังงานความวุ่นวายบริสุทธิ์ที่ล่องลอยอยู่ ก่อนจะมีอะไรก็ตามในเอกภพ แล้วอยู่ดีๆ พลังงานนี้ก็ ปึ้ง แตกออกเป็นสิ่งมีชีวิตเทพเทพสี่ตน ได้แก่ ไนส์เทพีแห่งรัตติกาล dark แบบไม่ต้องแต่ง เอริบัส เทพแห่งความมืด ดำกว่า Netflix Blackout แกอาธรณีต้นฉบับ ผู้ให้กำเนิดโลก ทาทารัส นรกระดับ วี ไอ พี ที่เทพเองยังขยาด ถ้าไคออสมี ไอ จี นะ โพสต์แรกน่าจะเป็นรูปดำมืด พร้อมแคปชั่นว่า แค่ความว่างเปล่าที่สร้างทุกอย่างได้ Play Hashtag no filter หรือถ้ามีพอดแคสต์ชื่อก็น่าจะประมาณ วุ่นวายก่อนวัยอันควร เปิดตัวตอนแรกเชิญแกอามาแชร์ว่าโลกเกิดยังไง คือถึงไคออสจะไม่มีบทพูด ไม่มีสงคราม ไม่มีมุกจีบเทพี แต่เขาคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ไม่มีไคออส เท่ากับไม่มีจักรวาล ไม่มีโลก เท่ากับไม่มีพวกเรา เท่ากับไม่มี YouTube ให้ดูนะครับ เทพเจ้าที่โผล่มาแบบนิ่ง ๆ แต่แอบแสบ แล้ววางรากฐานให้จักรวาลวุ่นวายมาจนทุกวันนี้ ถ้าชอบเรื่องเทพสายปั่นๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันตอนหน้ากับเทพีไนส์ผู้มาพร้อมกับความมืดสุดเท่ นี่คือเรื่องเล่าเทพเจ้าสไตล์สนุก โดยเพจออกมาปลูกที่ไม่ได้ปลูกแค่เมลอน แต่ปลูกจินตนาการด้วย